สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ TMT Minecraft นะครับ TV Minecraft ไทยนะครับ วันนี้เราก็มาพามาชมเมืองนะครับ เป็นเมืองของ เมืองของ ชื่ออะไรครับ บอม บูม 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 โอ้ย เราก็พาชมเมืองอะไรครับ ขอบินได้ไหมครับ ก็โอเคครับ นำไปเลยครับ ทอง อ๋อ ให้ใส่ไอเทมลงไป ในน้ำ ไงล่ะครับ โอ้โห โอ้ เท่ครับ แล้วไงต่อเหรอ โอ้โห อ๋อ อัพ โอเคครับ ไปต่อครับ อะไรเหรอครับ เอ้ย บันไดลำบากมากครับ นี่ก็เป็นห้อง ก็งงนะครับ มันห้องอะไรอะเนี่ย เอาไปตามเข้าไป ลงทางลัดได้นะนี่ อันนี้ก็เป็นประตูลับนะครับ มีคนทักเฟซมาก็ไม่สนใจนะครับ ขึ้นไปครับ อยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรครับ อ๋อ <laughs> มาป่วนเมืองเขา นี่คือใต้น้ำใช่ไหมครับ แล้วไงครับ อ๋อ นี่คือ อะไรครับเนี่ย อ๋อ ประตูลับเหรอ เข้ามาโลกใต้น้ำ โลกบาดาลนะ โห เสียงน่ากลัวมาก ถ้าลงแบบล็อกจะเกิดอะไรขึ้นครับ เออ เออ เฮ้ย เกือบตายแล้วครับ นี่ก็เป็น หิน โอ้ เนี่ยเป็นชั้นล่างสุดนะครับ คล้ายๆคุกนะครับ น่าจะเป็นคุก แต่คุกสามารถขึ้นได้ สบายมาก นะครับ เราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ทำไมเขาขึ้นไวจัง ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ก็คือโต๊ะอาหารนะครับ อ๋อ ให้เรารับอาหาร อาหารเป็นเพื่อนเขา โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้โห โอ้ no no ไม่ แหลก โอเคครับ ไม่เข้าครับ เขาแหลก ปิดตัวให้ด้วย โอเคครับ ก็ไปอย่างนี้ แมทเร็ว หมดแล้ว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาล่ะปะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคุณบอมหรือบูมหรือตู้มอะไรทักอย่างนะครับ ก็ บ๊ายบาย <laughs> เฮ้ยอย่า โอเคครับ นอนกันไหมครับ นอนไหม นอนไหม นะครับ ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบาย